ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
F for Chef
ในครั้งนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านจะมาทำอาหารในเมนู Mystery Box
โดยโจทย์คืออาหารในวัยผู้ใหญ่
โดยผู้ชนะจะมีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้น
ถ้าพร้อมแล้วเปิดกล่อง Mystery Box เลย
โอ้ ตับคนติดเหล้าติดยา
ตับผู้ดีมีตระกูล
นี่คือวัตถุดิบที่พวกคุณต้องรังสรรค์ภายในวันนี้
อย่าลืมนะครับโจทย์ภายในวันนี้คืออาหารในวัยผู้ใหญ่
ผมมีเวลาให้พวกคุณแค่สิบนาทีเท่านั้น พร้อมแล้วทำเลยครับ
ครับเชฟ
ครับเชฟ
เยี่ยม
เชฟว่านครับ
ครับ
วันนี้คุณจะทำเมนูอะไรให้ผมกินครับ
ตับหวานครับ
คุณคิดว่ามันตรงตามโจทย์ป่ะครับ
ยงครับ
ตับคุณชิ้นใหญ่เกินไปหรือเปล่าครับ
เอ่อ ไม่ครับ ผมคิดว่ามันพอดีแล้วครับเชฟ
เชฟมันป่าเถื่อนยังวะ
ระวังตับของพวกคุณคาวนะครับ
ไม่ขาวครับนี่ไม่ใช่วัว
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวแม่งไม่รอดไอ้เหี้ยกู
มาบ้านลุง สนุกเลยทำสนุกสนุกกัน อะไร
สรุปใครเป็นเชฟกันแน่ครับ
ก่อนอะเพราะมันจะไหม้แล้วเนี่ย
คุณคุณคุณต้องคุณต้องทำให้อย่าให้หอมนะเข้าใจไหม
ใช่ครับมึงมึงต้องคนทำครับ
เนี่ยคุณเจียวเจียวเจียวไปเจียวไปเออเดี๋ยวมันเริ่มหอมแล้วคุณก็จะตับ
อันนี้เขากรรมการ ครับผมครับครับ
เอาไป
ผมกลัวไม่ใช่ละ
ว่าไป
ว่าเพื่อนแข่งอย่าเอาไปคลิปไอ้นั่นนี่
เออ โอ้ยเคียนั่งคัดเบื้องหลังอะปวดหัวตายห่าเลยน่ะ
ไปเลยคิดนะ
เออ
สวัสดีครับคนคนคนทำเบื้องหลังครับขอขอดูหน้าหน่อยครับ
หวานเจี๊ยบเลย
เอาไปชิมมั่งดิ
ให้มันนิ่ม น้ำมันจะออกใช่ไหม ดีกว่าเนี่ย
อืม
พอแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยมึงมึงรอให้เชฟชิมมั่งไอ้สัตว์
ไอ้พูดดิ
เอ้ยมึง อืม
ไม่ต้องจัดหรอกโอเคเลย <laughs> ไม่ต้องจัดหรอก ไม่ได้เราต้องหน้าตาดีกว่าไอ้เชี่ยนั่น
คุณเน้นหน้าตาคุณเน้นหน้าตาไม่เน้นรสชาติ
ว่าว่าหนักหนัก
ตอนนี้คุณเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ
ครับผม
คุณต้องรีบจัดจานแล้วครับ
จัดอยู่นี่ไง ถามได้
เหลือเวลาอีกสาม สอง
แป๊บแป๊บ
หนึ่ง ยกมือเลยครับยกมือเลยครับ
ไอ้ตรงกลางเกี่ยวอะไรวะ
เฮ้ยไม่ เสียเวลาจัด ยกมือเลยครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
สำหรับท่านแรกที่จะได้มานำเสนอเมนูนั้นนั่นก็คือเชฟเกียร์เชิญครับ
เชฟเกียร์ครับ เมนูของคุณมีชื่อว่าอะไรครับ
ผัดเปรี้ยวหวานไฟจราจรเสิร์ฟคู่กับแอปเปิลจากสตีฟจ็อบส์โรยเกลือ
คุณคิดว่ามันตรงกับโจทย์ของที่ผมให้ไปไหมครับ
ตรงๆครับตรงแน่นอนครับเพราะว่าตับเนี่ยให้ธาตุเหล็ก ซึ่งวัยผู้ใหญ่ต้องการ
ในจานนี้มีกี่แคลอรี่ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแคลอรี่ครับ
คุณแน่ใจนะครับ
แน่ใจครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองชิมเลย
มาสามตัวเลย
อาหารคุณเนี่ย จัดจานได้สร้างสรรค์มากครับ คุณเนี่ยอืมยังมีกลิ่นคาวอยู่นิดนึงแต่มันจืดไปหน่อยครับ ผมคาดว่าคุณ น่าจะผัดนานเกิน
ไม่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  ไม่ได้ผัด ไม่ได้ผัด ผมเชื่อ
โอเคครับไปได้ไปได้
เอ้ยเอ้ยคนอื่นอะ
อ่า เนื้อสัมผัส
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้อะไรแป้งเขียว
อ๋อเนื้อสัมผัสของคุณรสชาติกลมกล่อมครับ ผัดกับพวกนี้วัตถุดิบกำลังดีมากเลยครับ ผมขอให้คุณโชคดีครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะตรงตามโจทย์ใช้ได้ครับเพราะว่ามันมี เอ่อแหล่งธาตุเหล็กและ <laughs> พืชผักที่เป็นเอ่อพริกหวานนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับ
เมีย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 กล่าว
รวมๆเลย ถือว่าดีใช้ได้ครับ
อ่าครับครับ
สำหรับเชฟท่านถัดไปเชิญเข้ามาได้เลยครับเชฟว่านเชิญครับ
ทาดานี่ครับเชฟ
เชฟว่าครับเมนูคุณชื่อว่าอะไรครับ
ลาบตับกับแอปเปิลมหัศจรรย์ครับ
มีกี่แคลอรี่เหรอครับ
สามร้อยสี่สิบแคลอรี่ครับ
คุณคิดว่ามันตรงตามโจทย์ไหมครับ
ตรงแน่นอนครับอาหารนี้สุขภาพแน่นอนไร้น้ำมันเลยครับ เพราะเป็นลาบ เชฟไม่กินผักแน่เลยสะบัดทิ้งใหญ่เลย
อืมคุณจัดจานใช้ได้ไหม
ครับผมขอบคุณครับ
แต่แอปเปิลคุณ <coughs> พริกไทย
เอ้ามันสูตรใหม่ของผม
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะชื่อแอปเปิลมหัศจรรย์ได้ไงอะครับ พิธีกรก็ไม่ได้อยากผักนะครับ อืมอาหารผมกินทั้งหมดจานเลยนะฮะ
อืมต่ำคุณรสชาติค่อนค่อนข้างจะจัดจ้านครับ
เพราะผมเพราะเป็นลาบฮะ
ใช่ครับ
รู้แล้วครับ
แอปเปิลคุณดูแปลกใหม่ดีครับ
แต่คนก็ไม่กินกันเลยอะสักหน่อยดินี่
ไอ้มือไอ้เหี้ย
พิธีกรเออ คุณจะให้ผมชิมเหรอ
ครับผม
คุณแน่ใจนะ
แน่ใจครับไม่ขี้แตกแน่นอน เชฟไปจิ้มเกลือหน่อยนะฮะ อุ้ยเชฟนี่มีมารยาทเอามึงจิ้มปลาดิมึงแดกไป โคตรเอฟเฟกต์โคตรตีคอเลย
เฮ้ยเฮ้ยของกูเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหแดกโคตรทุเรศ เชฟจริงไหมเนี่ย
ดูจากปฏิกิริยาแล้ว น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคณะกรรมการมากนะครับ แอปเปิลคุณ
โดยเฉพาะโดยเฉพาะเอ
โดยเฉพาะพิธีกรที่น่าจะอร่อยสุดเลยครับ
แอปเปิลของคุณเนี่ยรสชาติเหมือนตับเลยนะครับ
ใช่ผมมีน้ำตับไม่พ้นหน่อยอะ คนนานครับไอ้ไอเวนอะไรคนหนึ่งพูดนานนิดนึง
ผมขอให้คุณโชคดีครับ
ครับผมครับ
ผมคิดว่าอาหารของคุณว่านเนี่ย รสชาติค่อนข้างจะเป็นในวัยผู้ใหญ่นะครับ
อืมผมเห็นด้วยกับคุณเลยครับ
แต่ของคุณเกียร์ก็รสชาติกลมกล่อมดีครับ ใช่ครับ
ใช่ผม ค่อนข้างกลมกล่อมเลยครับแต่ ผมคิดว่า ไม่น่าจะ ตรงตามวัยผู้ใหญ่เท่าไหร่ รสชาติค่อนข้างมีความหวาน
ใช่ครับไม่เหมาะกับวัยผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
โอ้เจ็บคอ
หมอพูดกับใครไม่ได้
และสำหรับผู้ชนะนั่นก็คือ เชฟว่านครับ เชฟเกียร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยมึงมีปัญหากับกูปะเนี่ย
มึงเอาไงอ่ะ
เอาไงอ่ะเฮ้ย
วิ่งมึงไปไหนอ่ะ
นี่ก็จะอันนี้คือของในรายการ
เนี่ยสมมตินี่คือนม
ไอ้เหี้ยจะทำที่อะไรนะต่อหน้าน้องกูอีก